เฮ้ย คนดูทำไมไม่กดแจ้งเตือนหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมตอนเนี้ยคลิปใหม่ก็จะมีคอนเทนต์แบบไอ้ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ด้วย ซึ่งถ้าแจ้งเตือนมีปัญหาก็ก็ยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่ด้วยนะครับผมจะได้ ดูคลิปของไอ้คอนเทนต์แบบ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ของผมด้วย ก็อย่าลืมนะครับผม แล้วก็ส่วน stream แล้วก็จะลง stream ประมาณวันอังคารแล้วก็พฤหัสด้วยนะครับผมในเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มครึ่งด้วยนะครับ เกี่ยวเว้นวันเสาร์นะครับผมเพราะว่าจะไลฟ์แบบยาวๆเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าจะมีอัปเดต map ไอ้ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่มีอัปเดตวันเสาร์ใน map Pet Simulator เก้าสิบเก้า ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งด้วยนะครับผมเพราะว่าเหมือนไลฟ์วันอังคารหรือก็วันพฤหัสที่แล้วนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนไลฟ์พิเศษก็เดี๋ยวบอกก็ได้นะครับผมจะผมว่าว่าจะไลฟ์พิเศษหรือเปล่าเนาะก็อย่าลืมนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปของผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผมไปกันเลย ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับอยู่กับช่อง ArmNawaphat TH ครับผมวันนี้ด้วยเกม Roblox กับ map Toilet Tower Defense ครับผม ซึ่งอันเนี้ยก็ก็คืออัปเดตไออันเนี้ย ก็คือ April Fool อัปเดตนั่นแหละ ซึ่งอันเนี้ยถ้าใครจำได้ก็ไปดู stream ที่เราได้นะครับผมอันเนี้ยก็อันเนี้ยผมเคยอธิบายไปแล้วเนาะเออซึ่งก็ตามนั้นกันนะครับผมซึ่ง ถ้าจำไม่ผิดคือไอ April Fool Event คืออันเนี้ยก็น่าจะเป็นอันเนี้ยก็จะมีพวก นี่เลย Summon the Jester ไออีเป็นอันนี้นะ แล้วก็คือ Summon อันนี้ ซึ่งก็กดอันนี้เลย ซึ่งก็จะมีสี่ตัวอันเนี้ยทั้ง Ohio Cameraman Microwave Man Waving ที วี Man แล้วก็ Titan Sigma Man ซึ่งอันเนี้ยผมเก็บครบหมดแล้ว ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะตัวเก่งเนาะแต่ว่าอาจจะ ติด stun <laughs> แต่ไม่ได้การ stun ตัวเองนะ การ stun แบบจำกัดเนาะแต่ไม่เหมือนกับเอ Titan Clockman กับไออันนี้เลยเนาะแล้วก็ตัวอื่นเนาะ ซึ่งหมายความว่าอันเนี้ยก็ตัวนี้ก็ <laughs> ตามนั้นแหละ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือมันจะมีพวก Toilet City โผล่มา ซึ่งก็เป็น Ohio Mode ซึ่งก็คือ April Fool Event นั่นเอง ซึ่งก็คือต้องเล่นพวก Toilet City เท่านั้น ซึ่ง ก็จะมี Ohio ด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ย Ohio Mode ก็คือก็น่าจะเป็นอันเนี้ย ทุกครั้งที่วางอ่ะ มันทุกไอแต่ละตัวมันจะ random ซึ่งอันเนี้ยก็บอกไปแล้วแหละ <laughs> ผมลองเล่นไปแล้ว ยับไปสองรอบ แนะนำว่าเล่นคนเดียวดีกว่าเนาะ เพราะว่าอาจจะถ้าดีกว่านี้คือนะบอกว่า พอใช้งานได้แหละ <laughs> ซึ่งตามนั้นนะครับผมเออสำหรับในอัปเดตของ April Fool Day นะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ด้วยนะ ซึ่งใครจำได้ไหมเอ่ยไอ้เจ้าตัว Hyper Upgrade Titan Speaker Man ที่เพิ่งมาปล่อยมาอันเนี้ยตัวโกงตัวเก่งที่สุดในเกมเนาะซึ่งก็คือนี่เลย Hyper Upgrade Titan Speaker Man นั่นเอง เป็นระดับ Exclusive แล้วก็ เอ โอ อี ด้วย ซึ่งอ่ะเดี๋ยวดูค่าเริ่มต้นก่อน damage เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย range อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า cooldown หนึ่งวิ แล้วก็ ดี พี เอส ประมาณ สองพันห้าร้อย แล้วก็ค่า max สูงสุดอยู่ที่ประมาณ damage สองหมื่น กว่าๆแล้วก็ range อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า cooldown ศูนย์จุดสองห้า วิ แล้วก็ ดี พี เอส ประมาณ แปดหมื่น ซึ่งถ้าใครจำได้คืออันเนี้ยซึ่งไอตัวเนี้ยคืออันเนี้ยน้องเอาไปยืมให้ผมเอาไปรีวิว เออ ก็ซึ่งตามนั้นแหละอ่ะถ้าดูจากอันนี้แล้วน่าจะเป็นน้องพีนัทคาเฟ่นั่นแหละ เออ ซึ่งก็ขอบคุณเอาไว้ยืมรีวิวตัวนี้ด้วยนะครับผม <laughs> ไม่งั้นคือนะผมว่าน่าจะอดได้รีวิวเจ้าตัว Hyper ด้วยแหละเนาะ ก็อย่างน้อยก็ขอบคุณจริงๆนะครับผม ซึ่งถ้าใครอยากจะสุ่มกล่องเนี้ยก็คือนี่เลย Exclusive Injured Titan อันนี้นะ เป็นกล่องอันเนี้ย ซึ่งก็คือมันจะมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ตัว Hyper Upgrade Titan Speaker Man ครับผม ถ้าใครอยากได้ก็ต้องใช้เพชรเยอะๆด้วยนะครับผม ซึ่งตอนเนี้ยผมมีประมาณ เจ็ดร้อย ซึ่ง ไม่ <laughs> มีปัญญาซื้ออ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ gem เนี้ยเอาไว้เก็บไว้ซื้อพวก Titan Drillman ก็พอเนาะ เออ <laughs> คุ้มค่าคุ้มค่าเนาะ เออ จริงๆนะ แต่ในอนาคตเมื่อกี้อ่ะไอ้กล่อง Exclusive Inject Titan Care มันจะนำออกในอนาคตเนาะ ซึ่งต้องรอดูก็แล้วกันนะครับผมว่าจะนำออกจริงไหมก็ แต่ตอนนี้ยังอยู่นะ เออ ยังพอไปได้อยู่ ซึ่งตัว Hyper Upgrade Titan Speaker Man จะสามารถผ่านในโหมด Nightmare ได้หรือไม่ก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวตามอีกทีนะครับ หากคุณกำลังประสบปัญหาที่หาตัว unit ดีๆ ก็หาไม่ได้ หรือสุ่มเองก็ได้เกลือ วันนี้ผมมีร้านดีๆ ขอแนะนำเสนอก็คือร้าน Papai Shop ร้านค้าดีมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็น Hyper Upgrade Titan Speaker Man Titan Drillman Ghost Camera Man Spider ที วี และตัว unit อื่นๆ อีกเพียบ รวมถึงตัว ไอ ดี Toilet Tower Defense ไอ ดี Blox Fruits และรวมกล่องสุ่มตัวการันตีใน Toilet Tower Defense อีกด้วย ทุกอย่างปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ถ้าใครสนใจก็สามารถหาซื้อร้านได้ที่ร้าน Papai Shop มีลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะโหวต Nightmare ดีกว่านะครับผม เออ ตามที่ผมคาดไว้นะครับผม เดี๋ยวรอบนี้ผมจะวาง Green Laser ก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวผมก็จะวางเจ้าตัว Hyper Upgrade Titan Speaker Man นะ เออ เอาไว้ที่หลังเนาะ เอาไว้ที่หลังเนาะ เออ เดี๋ยวตัดอีกทีก็แล้วกันนะครับ เจอกันนะครับ ตอนนี้ผมถึงเวทีสิบเอ็ดนะครับผม ตอนนี้ถึงเวลาเจ้าตัว Hyper Upgrade Titan Speaker Man แล้วมา วางเลยดีกว่านะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ยิง โอเค แต่ถ้าจำไม่ผิดคือเนี้ยไอตัวต้นไอ damage อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ใช่ไหมแต่ range ยี่สิบห้า แต่แถมเป็นเป็นตัว เอ โอ อี ด้วย ซึ่งถือว่า โอ พี มากเลยนะ เออสำหรับตัวเจ้า Hyper Upgrade Titan Speaker Man เนาะ เออ โหดพอกับไอ Upgrade Titan ที วี Man อีกเนาะ เออ ซึ่ง อ่ะ เดี๋ยวอัพค่าแรกก่อนนะ ค่าวางก็ สองพัน ใช่ไหม อันเนี้ยค่าอัปเกรดแรกก็คือน่าจะประมาณ สี่พัน เนาะ โอเค มาอัปเกรด อันนี้เลย โอเค ก็รวมทั้งหมดประมาณ หกพัน เนาะ แล้วก็อัพขั้นต่อไปประมาณใช้ประมาณ หกพัน เนาะ โอเค อัพไปรวมทั้งหมดประมาณ หมื่นสองพัน เนาะ อัพขั้นต่อไปคืออันเนี้ยใช้ประมาณหมื่นโอ้ยติด stun <laughs> เมื่อกี้เพิ่งเห็นไอเนี้ยคืออัปเกรด Titan Speakerman ที่ Mega Hyper อะตี stun โอเค เมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่เราไม่เห็นเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะอัพใช้ประมาณ หมื่นห้าพัน ดีกว่านะ ไป โอเค อัพขั้นสุดท้าย โอ้โห ก็อันเนี้ยอัพรวมประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมโอเค ก็อัพขั้นสุดท้ายก็คือ สามหมื่นห้าพัน โอ้โห ยังเยอะ ถ้าถ้า max สูงสุดคืออันเนี้ย ถ้าจะไม่ผิดคืออันนี้ผมคร่าวๆไปแล้ว น่าจะประมาณ เอ่อ หกหมื่นสองพัน เนาะ อันเนี้ยไอค่ารวมแล้วก็ค่าวางนะ ก็อันนี้สรุปไปแล้วนะ เออ ตามนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอัพตัวเงินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาอีกทีนะครับ โอเค ตอนนี้ถึงเวทีสามสิบสองแล้วมา สามหมื่นห้าพัน อัพเลย โอเค เรียบร้อย ค่า max ประมาณ สองหมื่น เนาะ เรียนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า รัศมีการเรียนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะวางตัวอัปเกรด Titan Speakerman Mega Hyper ตัวที่สองดีกว่าเนาะ มาวางใกล้ๆตรงนี้เลย <laughs> เอาให้ผ่านก็พอนะ แต่ว่าตัวนี้คือเนี่ย คือตัวเนี้ยเอาไว้รุนดันใน เอ เอส Mode ได้นะ เออ ถ้าผมไม่ผิดนะ เออ แต่ว่าทุกคนอ่ะ ยังใช้ตัวไอ้ Hyper Upgrade Titan Speakerman อยู่เลย ซึ่งถือว่า very โอ พี มาก คือถือว่า very โอ พี มาก ถือว่าผมยกนิ้วให้เลยนะ เออสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมขาย Greaser Cameraman นะครับผม ขอบใจมากเลยนะที่อุตส่าห์ช่วยมานะ แต่แต่แต่จำเป็นต้องขายเนาะ เออ จริง ๆ นะ โอเค เดี๋ยวรอบนี้คือเดี๋ยวผมจะตัดถึงเวทที่ ห้าสิบ ก่อนก็แล้วกันนะครับผม เพราะว่าคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับผม แต่ว่าคือเดี๋ยวผมตัดอีกทีก็แล้วกันนะครับผม สักครู่นึงเดี๋ยวถึงเวทที่ ห้าสิบ แล้วเจอกันนะครับ โอเค ตอนนี้ถึงเวทที่ ห้าสิบ แล้วนะครับผม ตอนนี้ถึงเวลาขายตัว โอเค ขายเจ้าตัวฟางเงินทิ้งเลย โอเค ซึ่งอ่ะ ตอนเนี้ยผมวาง Hyper Upgrade Titan Speakerman วางประมาณ ห้า ตัวเนาะ ซึ่งอันเนี้ยจะวางเพิ่มก็ได้นะ เออ ห้า ตัวก็พอ ตัว เอ็ม เจ มายัง โอเค นี่ไงมาแล้ว คือมันจะมาก็มานะ โอเค เนี่ยตัวไปซะ ตัว เอ็ม เจ ผมว่าก็น่าจะตุยเย่ไปก่อนนะ แต่ว่าจริงๆ คือน่าจะไม่ยากเนาะ <laughs> สำหรับไอ้ตัวนี้ โอเค เรียบร้อย เย้ ผ่านแล้วใช้เวลา ยี่สิบ นาที สิบสาม วิแต่ว่าเมื่อสักครู่ที่เราอันนี้ผมผมไปหยุด auto skip มาก็เลยเวลาก็อาจจะนานนิดหน่อยก็ตามนั้นกันนะครับผม ก็ก็เหมือนเดิมทุกอย่างแหละเออตามนั้นกันนะ แต่ว่าถ้าเล่นสองคนคืออันนี้น่าจะผ่านได้นะเออถ้าเป็นน้องนี้คืออันเนี้ยถือว่าผ่านได้นะ ถึงแม้ว่า Hyper Upgrade Titan Speakerman ถึงจะโหดสุดในเกมก็ตามนะ ถึงแม้จะสามารถลงดันในทุกอย่างได้นะ Endless Mode ก็ใช้ได้แบบสมจริงเนาะเออตามนั้นกันนะครับผม ก็อ่ะเดี๋ยวกลับไปที่ล็อบบี้ดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมสรุปก็แล้วกันนะครับ โอเค ผมสรุปก็คือไอ้เจ้าตัว Hyper Upgrade Titan Speakerman สามารถผ่านแบบด่านปกติด่านอีเวนต์แล้วก็ด่าน Endless Mode ได้ทุกอย่างเลย ถือว่าตัวเนี้ยถึงแม้จะ โอ พี สุดในเกมก็เถอะเนาะซึ่งอันเนี้ย โอ พี กว่าไอ้เจ้าตัว Upgrade Titan ที วี Man ด้วย ซึ่งถือว่าอ่าผมว่ายกให้เจ้าตัว Hyper Upgrade Titan Speakerman ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ตัวของผมนะ เออ ย้ำ ไม่ใช่ตัวของผมนะ มันเป็นตัวของน้องแฟนคลับนี่แหละ เออ ที่ที่เอาไปยืมรีวิว เออ ตามนั้นกันนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ตัวไอ้ Hyper Upgrade Titan Speakerman ก็สามารถหาสุ่มได้พวก Exclusive Injured Titan ไอ้ที่เป็นกล่องอันนี้ได้นะครับ ซึ่งมีคนได้ประมาณ หกหมื่น กว่าคนด้วยนะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากสุ่มก็สามารถซื้อได้ Marketplace หรืออันนี้ได้นะ แต่ว่า Marketplace คืออันเนี้ยอาจจะราคาขึ้นหรือลงก็อันเนี้ยก็เดี๋ยวรอก่อนก็แล้วกันนะครับผม ในอนาคตคืออันเนี้ยไอตัว Hyper อ่ะน่าจะราคาลงแน่นอนนะ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าน่าจะมีหวังซื้อได้นะ เออ ตามนั้นกันนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ถือว่าพอสมควรแล้วนะครับผม ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้พลาดคลิปใหม่ๆก็ไลฟ์สตรีมของผมด้วยนะครับ และก็สุดสตรีมแล้วก็กินทุกวันก็ผมย้ายไป intro ไปแล้วนะครับผมก็ไปดูใน intro ได้นะครับ ไปแล้วนะครับทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย